สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับกล่อง Hall of Fame นะฮะ โลโก้ที่เห็นก็อย่างที่ทราบครับ นี่คือกล่อง Hall of Fame ของ Premier League นะครับ ฤดูกาล 2022 จะบอกเป็นฤดูกาลก็ไม่ได้นะ เพราะมันเป็น Hall of Fame นะฮะ ก็กล่องนี้ทาง Panini ไม่ได้ผลิตมาเพื่อขายนะ ผลิตมาเพื่อแจกครับ ผลิตมาจำนวน 1,000 กล่องด้วยกันนะฮะ ก็จะแจกให้สำหรับคนที่สั่งซื้อสินค้าจากทาง Panini UK นะฮะ ในหมวดสินค้าหมวดของทาง Premier League ครบ 100 ปอนด์นะฮะ ก็จะได้รับกล่อง Hall of Fame ไป 1 กล่องทันทีนะครับ ซึ่งก็แน่นอนฮะ พอประกาศมาอย่างนั้นก็วางขายกันได้ไม่นานนะฮะ ก็ยอดออเดอร์ก็เต็ม 1,000 กล่องไปเรียบร้อยด้วยความรวดเร็วนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จริงๆก็ส่งมาได้สักพักแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้แกะให้ชมกัน วันนี้จะมาแกะกันนะฮะ ในนี้ Hall of Fame จะมีอยู่ทั้งหมด 8 ใบนะครับ มีอยู่ 8 ใบก็จะมีนักเตะอยู่ มีอองรีนะครับ แล้วก็มีฟานเปอร์ซี่ มีแลมพาร์ด มีรูนี่ มีโอเว่น มีเบคแฮม มีฟานเดอร์ซาร์นะครับ แล้วก็มีเชียเรอร์นะฮะ ซึ่งใน 8 ใบเนี่ยมันจะมี 1 ใบ ใบหน้าสุดจะเป็นใบ parallel นะครับ ใบ parallel ก็จะมีอยู่ 3 ระดับนะฮะ จะมีเป็นใบ silver นะครับ run อยู่ที่ 99 นะครับ แล้วก็ใบ gold จะ run อยู่ที่ 25 แล้วจากนั้นก็ใบ white on gold นะครับ ก็คือ one of one ครับ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ parallel เป็นใครนะครับ ใน 8 คนนี้แล้วก็จะได้ run อยู่ที่ step ไหนนะฮะ เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะฮะ ก็รบกวนฝากกดให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับ คลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดชมนะฮะ อ่ะ ว่าแล้วก็ไปแกะพลาสติกกันก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรก โอเคเรียบร้อยครับ แกะพลาสติกออกแล้วนะฮะ กล่องก็ทำเรียบๆลวดลายเรียบหรูดีมาก อ่ะ มาดูข้างในนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีเป็นซองพับไว้ข้างในอีกทีนึงเนาะแล้วก็จะ8ใบอยู่ข้างในนี้ครับ เดี๋ยวต้องหามาบังนิดนึง ใบแรกจะเป็นใบที่เราลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ parallel ของใคร ซึ่งก็ต้องขอบังไว้ก่อนละฮะ ใบแรกจะเป็นใบที่เราจะไม่ต้องการเห็นก่อนนะครับ โอเค มา ก็มีทั้งหมด 8 คนแล้วฮะ 8 ใบ เดี๋ยวเราจะมาดูใบข้างหลังกันดีกว่า เป็นใครบ้าง แลมพาร์ดนะครับ แลมพาร์ดมาแล้ว เป็นอองรีนะครับ เป็นฟานเปอร์ซี่นะฮะ การ์ดสวยดีนะครับ สวยดี เป็นการ์ดด้านนะฮะ แต่ว่าจะมีความวาวของตัวฟอยล์ที่ขอบเนี่ย สวยงามครับ คลาสสิก ข้างหลังก็จะเป็นสีนะฮะ บอกสถิติต่างๆของนักเตะแต่ละคนนะครับ การ์ดทำสวยดีครับ สวยดี ขาวดำ รูนี่นะครับ โอ้โห ออกกันมาหมดแล้ว แล้ว parallel จะเหลือให้ใคร เหลือใครให้ผมเนี่ย เชียร์เลอร์ก็ไปแล้วนะครับ เชียร์เลอร์ โอ้ย โอเว่นก็ไปแล้วครับ เหลือเบคแฮมกับฟันเดอร์ซา parallel ผมจะได้ใครเนี่ย ขอเบคแฮมได้ไหม ใบนี้ต้องเป็นฟันเดอร์ซานะ ฟันเดอร์ซา เบคแฮม โอ้โห ได้ฟันเดอร์ซาแน่แล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมนะฮะ หมดหรือยัง แต่ว่าจะเป็น step ที่เท่าไหร่นะครับ สีอะไรวะ โอ้ย สีเงินมาเต็มๆเลย สีเงินก็ทับ 99 แล้วครับ ทุกท่าน นี่ครับ ฟานเดอร์ซา ทับ 99 ครับ เป็น step แรกเลยฮะ step ที่ run เยอะสุดครับ 99 นะฮะ ฟานเดอร์ซาทับ 99 ครับ โอเคครับ กล่องนี้เรียบร้อยนะฮะ Hall of Fame การ์ดสวยหรูมากครับ สวยหรูมาก ดูแล้วสวยหรูมากจริงๆนะฮะ นี่ดูใบ parallel กับใบปกตินะฮะ จะมีความแตกต่างกันอยู่อย่างนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นโกตรงนี้เป็นโกเป็นสีทองก็จะเป็นทับ 25 นะฮะ ถ้าเป็น white on gold เลย อันนั้นคือ one of one นะฮะ โอเคครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะฮะ ก็ฝากกดให้กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เรียบร้อยครับ ลาไปก่อนแล้วครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ